สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับในช่องช่างอ๊อฟ Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาพบกับเหรียญห้าบาทรุ่นเก่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ ด้วยเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงสวรรคตนะครับของสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผม พบ เจอเมื่อเช้านะครับที่ผ่านมาครับแต่ก็เดี๋ยวว่าจะเอาไปทำการ ล้างนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมีคราบนะฮะคราบ ฝุ่นนะครับ แล้วก็มีร่องรอยในการใช้งานมาบ้างนะครับ ก็เหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะเนี่ยนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับจะเป็นลักษณะรูปนี้นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของรูป สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับนี่นะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเขียนว่าสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะ หรือว่าพระหรือว่าพระพันปีหลวงที่เราเข้าใจกันนี่แหละครับ ด้านขวานะครับจะเขียนว่าพระบรมราชินีนาถนะครับนี่นะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะ ผลิตค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณเก้าล้านเหรียญนะครับ ที่ผลิตออกมานะครับ เชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านก็ มีกัน ทุกๆท่านนะครับหลายๆท่านคงจะมีกันนะฮะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ ค่อนข้าง จะเยอะอยู่นะครับในการผลิตนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น รูป ชาวนานะครับนี่นะด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นเหมือนรูปคนทอผ้านะฮะ นี่นะสวยงามครับน่าสะสมครับ ด้านหลังก็จะเขียนเป็นสิบสองสิงหานะครับสองพันห้าร้อย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะตรงนี้นะฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับเนื่องจากมีในส่วนของคราบนะครับแต่ต้องทำการไปล้างนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับจะ เขียนเป็นเลขห้าบาทเป็นเลขไทยนะครับกำกับนะครับแล้วก็เลขห้าอาราบิกนะครับกำกับ และตรงนี้ก็จะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เอฟ เอ โอ นะฮะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น วันที่นะครับแล้วก็เป็นเดือนสิงหาแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ปีคริสต์ศักราชนะครับหนึ่งเก้าแปดศูนย์ไทยแลนด์นะตรงนี้นะ สวยงามครับเหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ ราคาณปัจจุบันนะครับ ก็ จากการที่ผมได้ไปถามพี่ๆเหล่าบรรดานักสะสมเหรียญนะครับเขาบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ก็ ยังมีราคา ไม่สูงมากนะครับก็ประมาณเหรียญละ แปดสิบบาทเก้าสิบบาทอะไรเงี้ยซื้อขายกันนะครับทั่วๆไปนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะฮะ แต่ว่าอนาคตนี้ผมว่าน่าจะมีการ อัพราคาที่สูงกันแน่นอนครับเพราะว่า น่าจะมีคนเก็บสะสมกันมากขึ้นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้นี่ผลิตเยอะจริงๆครับ ทั้งหมดเก้าล้านเหรียญนะโอ้ค่อนข้างเยอะนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านก็ มีกันอย่างแน่นอนครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ นี่นะสวยงามนะครับรุ่นนี้ ชัดๆเลยนะฮะ สมเด็จพระพันปีหลวงนะฮะ ของผมจะมีประมาณ หก หรือเจ็ดเหรียญนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็เพิ่งค้นเจอมาอีกล่าสุดนะสำหรับเหรียญนี้เลยนะครับ สวยงามครับน่าสะสมครับเก็บมาที่ระลึก ได้เลยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ ฝากพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับจะซื้อจะขายก็ ซื้อขายกันอย่างมีสตินะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เป็น เหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพนะครับ ซื้อขายกันอย่างมีสตินะครับพี่น้อง อันนี้ก็เลยนำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ